เอาละครับที่เราจะมาอัดกันต่อนะครับ ก็ผมจะได้ปิดโลโก้เอ้ยอะไรไม่รู้นะแล้วเปิดผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ผมปิดเว็บแคมไปแล้ว ก็ผมจะไม่เปิดอีก ผมก็ต้องการ skin ใหม่นะครับผม ซึ่งผมจะมาเปิด whitelist กันเลย เปิด whitelist แล้วครับ เดี๋ยวโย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 โอปักกัมมันไฟ ก็จำได้นะ ที่ ผมโดนปลด OP ไปแล้ว ก็ยังเป็น game mode นะไอ้นี่มันปลดใช่ไหม
เว็บใบไม้มันร่วง
ไอ้สองคนนี้ก็วันนึงว่ากันนะ ไอ้นี่นะครับเป็นอย่างไรนะกับผม ผมหอ
เวฟ เวฟไปดูใบไม้มันร่วง เวฟก็ต้องทำการวางไม้อันนี้ต้องลง
มัน เนี่ยมอนที่เปิดเลย
มัน
พี่เบียร์พูดดิ
โลโลโลเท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 แปดแล้ว
ได้ยิน
พี่ถ่ายคลิปมาแล้วหลายหลายคลิปเลยนะตอนเนี้ย
ไปเถอะผมจะไปอัดกับเพื่อน จะได้มีคนเล่นเยอะ
เซิร์ฟไหนอ่ะพี่อยากเล่นด้วย
เพื่อนผมเพื่อนมาชิมันไม่ให้ OP เพื่อนมันไม่ให้ OP พี่หรอก วิใครดึงวะ
ไม่เป็นไร
จะตาย
เซิร์ฟพี่โคโล
แอคสร้าง
ตายแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรเซิร์ฟพี่โคโลไม่เป็นไรเซิร์ฟพี่โคโลไม่เป็นไรหรอก
ตายไม่ได้อะอะไรเนี่ยโอ้โห
แอคสร้าง spawn หน่อยไหม
ของก็ไม่เอาของก็เอาไม่ได้เลย
ใช่
เนี่ยธนูเนี่ย
พี่ทำไมธนูเอาไม่ได้อ่ะพี่
พี่ยังไม่รู้
ทีนใช่ไหม
พี่ทีไหนพี่ทิน
เออทีน
โอ้เซิร์ฟฮามาชิไม่พี่ขี้เกียจที่สุดเลยอ่ะเซิร์ฟฮามาชิอ่ะ
เรื่องที่ดีนะเราก็อินสบายแล้วเดี๋ยวผมเล่นเป็น OP เดี๋ยวผมไปโปรโมทเดี๋ยวก็มีคนเล่นเอง น้อง
ฮามาชิเดี๋ยวพี่ยิงเซิร์ฟให้ดู
โอ้ยเมื่อไหร่เซิร์ฟจะเปิดวะอยากเล่น
ไหนบอกไม่ปิดการ spawn
เซิร์ฟเปิดนี่ถ้าเกิดเซิร์ฟเปิดเนี่ยจะรีบวิ่งเข้าไปเล่นเลย
เหมือนกันรีบออกจะมีทันทีเลย
วิ่งไปเล่นปุ๊บ วิ่งไปเล่นปุ๊บ
เมื่อไหร่พี่ลงมาที่จะ
กูยิงไอพีเลยอ่ะกูยิงไอพีเลยอ่ะมันไส้อ่ะ
เชื่อไหมเขาลง plugin ด้วยลง plugin ด้วย
เฮ้ยพี่อยากยิงไอพีอ่ะได้ป่ะ
อะไรนะ
พี่อยากยิงไอพีอ่ะได้ป่ะ
ยิงเลยนะ
ไอพี
เข้าไอดีทำที่มาเหรอ
ยิงแบบว่าเซิร์ฟเล่นไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันแบบว่าเซิร์ฟเล่นไม่ได้เลยครับ
เซิร์ฟใคร
เซิร์ฟไอคนที่น้องบอกจะไปเล่นด้วย
อ๋อที่ผมจะเป็น OP นะ
มันพี่น้อง ก็ให้เอาเซิร์ฟพี่ก็ได้เซิร์ฟพี่เปิดตลอดเลยโคโลฟรี
เออแต่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟพี่มันก็มันดี
ไม่
นะ
คันไม่ให้ผมเลยแล้วเพิ่มผมมาจะให้พี่เลย
อันนี้พี่เล่นฮามิชิไม่ได้
แต่ก็บอก
อยู่ฉันดีให้กับต้องโต
อาร์ต
หล่อลองเจ็บมี and you อยู่กติแหละ
อาร์ตเขียนอันนี้ยังไงละ enchant ออก
ไปห้องพี่ไปห้องพี่ด่วนไปห้องพี่ด่วน
เขียนไม่ได้
ลอง
เซิร์ฟนี้ยังไม่ได้ลง plugin เว้ย
ไปห้องพี่ด่วน
ดีเจ
ไม่เอาแป๊บนึงเดี๋ยว
test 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 5 4 3 2 1 0 test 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 5 4 3 2 1 0
อะไรพี่เวฟ
โอเคเราจะประชุม
ประชุมอะไรกันอีกเร็วๆผมจะไปเล่นเซิร์ฟเพื่อน
ไปเล่นปุ๊บพี่ก็ยิงปั๊บเลยอ่ะเออเอาง่ายๆ เอาปะล่ะ
ยิงอะไรอ่ะ
น้องไปเล่นปุ๊บพี่ยิงไอพีปั๊บเลยอ่ะ น้องอยากให้เซิร์ฟโซนไม่ยิงไอพีป่ะ พอดี channel พี่ไม่มีใครดูเลยอ่ะมันอะ เฮ้ยพี่อยากเอาลาดคนอ่ะ โอเค โอ้โห คำแรกเลยเป็นการฉันจะ ดีความทรงจำ
โอ้มันกินไพ่
ไม่รู้
เอ๊ะเป็นไม้มันร่วง
ที่เปลี่ยนตัวเรียบร้อย แป๊บนึงนะแป๊บนึง